เรามามาผักกันนะคนนะ
อันนี้สวนผักที่อยู่ข้างในนะทุกคน
ใช่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแต่ห้ามเหยียบผักนะ
สวยไหม
โอ้ มือชาหมดเลยทุกคน
วันนี้หนาวมากเลย
โอ้ย ดูจากมือผมก็รู้ครับว่ามัน โอ้
เดินไป เข้าไปข้างในกันทุกคน
ครับทุกคน
ดู
โอ้ยขอไปข้างนอกก่อนครับ ตามมาจากนี่
ดูเนาะ ดูผักดิ วันนี้วันเสาร์นะทุกคน เดี๋ยวเราพาเดินออกไปดูสวนอีกฝั่งหนึ่งนะ ที่อยู่ข้างนอกอะ ไปยัง อันนี้ไปกดให้เรา บอกไปเลย
ไปครับทุกคน โอ้ยหนาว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  ขนาดตากแดดนะนี่ โอ้ย ขนาดน้ำนะนี่ขนาดน้ำอยู่ใน ขนาดน้ำอยู่ในบ้านเรายัง เย็นเลยนะยังไม่เดาแช่เลยนะเอาออกมาแป๊บเดียวเย็นเลย โอ้ยหนาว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  พี่เราอยู่นู่นนะครับทุกคน โอ้ย หนาวแท้ หนาวจริงๆนะครับโอ้ย อืม อร่อยมากครับทุกคน โอ้ย หนาว ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบาย